สวัสดีค่ะ NT ขายรถฟอร์ดนะคะวันนี้เรามารีวิวเช่าช่วงยาวคันนี้เลยค่ะ เป็นรถสีดำเนาะเป็น 4 wheel ค่ะ เครื่อง 2.2 เกียร์ธรรมดาเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้ำแต่งอะไรให้บ้าง วันนี้แนวออฟโรดเลยค่ะมาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเนาะ ตรงนี้เป็นกันชน Hammer นะคะ พร้อมห่วงโอเมก้า2ห่วงนะคะ ตัวนี้เลย พร้อมไฟ ตัวนี้จะเป็นไฟ LED ค่ะ
ครับ
จะเปิดไฟหรี่ได้นะคะ ไฟหรี่จะขึ้นเป็น2 step เนาะ จะหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ Hammer แล้วก็ตรงนี้น้ำต่อเป็นไฟตัดหมอกให้ลูกค้าเพิ่มนะคะ ปกติรุ่นนี้ไฟตัดหมอกจะไม่มีมาในตัวรถนะคะ จะไม่มีจากโรงงานเลย อันนี้ติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าค่ะ โอเค ต่อไปค่ะ กระจังหน้า เป็นกระจังหน้าทรงม้านะคะ กระจังหน้าปี 2021เป็นม้าสีแดงค่ะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็เลือกสีได้นะคะ ว่าจะเป็นสีอะไร มีสีบอลสีแดง สีน้ำเงิน แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยค่ะ ตัวนี้ พร้อมไฟ LED นะคะ เดี๋ยวจะกดไฟ LED ให้ดูเนาะ แป๊บนึงค่ะ โอเค ก็จะเป็นไฟหรี่นะคะตัวนี้ไฟหรี่3ดวง มาพร้อมกระจังหน้าตรงนี้เลย ต่อไปสกู๊ปลูกค้า request มาเป็นสกู๊ปทรงแบบนี้
ครับ
ดำด้านตัดดำเงาค่ะ จะเข้ากับตัวรถได้ดีดูดุดันยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็ด้านหน้าจะใส่ครอบไฟให้ลูกค้าด้วยเป็นสีดำด้าน ทำให้ไฟดูมิติมากขึ้นเนาะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันว่าแต่งอะไรเพิ่มอีก ซุ้มล้อจะเป็นซุ้มล้อ6 นิ้วมีหมุดนะคะ หมุดตัวนี้ไม่ได้เจาะรถเนาะเป็น สวยงามนะคะประมาณนี้แล้วก็ ต่อไป เป็นแม็กยาง ตัวนี้ยางเป็นยางของยางไทยนะคะตัวนี้เป็นยาง MT วิ่งออฟโรดค่ะ แล้วก็เป็น ซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่285 75 ขอบ 16หน้ายางจะกว้างขึ้นกว่าปกติแต่ก็ลายนี้เลยค่ะ ดุดัน ค่ะต่อไปที่พิเศษก็คือรถคันนี้ยก4 นิ้ว
ครับ
หน้า4หลัง3มาดูกันยก ยังไง ค่ะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูช่วงล่างกันเนาะค่ะว่าใส่ช่วงล่างอะไรลูกค้าไปบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันดีกว่าค่ะแสงมันเยอะกว่าเนาะ ตามมาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะติดตั้งปีกนกให้ลูกค้าใหม่เป็นปีกนกของช่างโย่งเนาะตัวนี้ช่างโย่ง
ครับช่างโย่งออฟโรดเป็นสายตรงนะครับ
แล้วก็ ซับ
โชค
โช้คของอะไรนะ
ของ Propender ครับ ยกหน้า4หลัง3นะครับ สังเกตได้จากตรงนี้ หน้า4นะครับจะหนุนขึ้นมา สองชิ้นเนี่ยนะฮะเรียกว่า2ก้อนก็ได้แล้วแต่นะครับก็หน้า4นะครับหลัง
แล้วก็ ซับแท้ง
3นะครับส่วนของซับแท้งอ่ะไหนน้ำ ซับแท้ง
ซับแท้งนะคะเดี๋ยวนะ เอาปรับลองปรับให้ลูกค้าดูหน่อย
ครับอ่ะมาดูกันแล้วกันนะครับซับแท้งเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะปรับได้นะครับเพราะว่ามันจะมีตัวเลขบอก ตัวเนี้ยเลข6ใช่ไหมครับ7อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมตั้งไว้ตรงกลางก็คือความนุ่มระดับกลางก็อยู่ที่เลข4นะครับถ้าจาก4ขึ้นมาก็จะกลายเป็นความ แข็งนะครับ ปรับให้ใช้งานกับความเหมาะสมของสภาพ นะฮะแต่ถ้าต่ำจาก4ลงไปก็เป็นความนิ่มหรือนุ่มนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแต่ความเป็นกลางก็จะอยู่ที่4จากแข็งเนี่ยก็คือจะ4 5 6 7 8จากนุ่มเนี่ยก็จะ4 3 2 1นะครับโอเค ครับคุณน้ำว่าไงต่อตัวไหนอีกครับ
ต่อไป เดี๋ยวเรามาดู บันไดข้างนะคะตัวนี้เป็นบันไดออฟโรดนะคะ รับน้ำหนักได้อยู่ประมาณ100 กว่าโลค่ะเต็มที่เลยเดี๋ยวขึ้นให้ดูค่ะแข็งแรงค่ะตัวนี้บันไดข้างแข็งแรงมาก โอเค จะสูงหน่อยเนาะเพราะ4 นิ้วค่ะ ส่วน roll bar ตัวนี้เป็น roll bar ของ Outlander ค่ะ Outlander แบบนี้เลย ต่อไปด้านข้างก็จะเป็นซุ้มล้อเหมือนกัน4ด้านค่ะแม็กยางลายเดียวกันเลย ด้านหลังก็จะใส่ซับแท้งเหมือนกันค่ะตัวนี้ปรับระดับเหมือนกันเนี่ยค่ะเราลองดูตรงนี้นะคะมันชัดกว่าข้างหน้า เนี่ยค่ะปรับได้8ระดับเหมือนกันเลยค่ะจุดศูนย์กลางจะอยู่ตรงนี้ค่ะเวลาปรับ ตัวนี้จะปรับไว้4ก็คือระดับกลางก่อน โอเคเดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน ด้านหลังติดตั้งเพิ่มครอบไฟหลัง ให้มันเข้ากับด้านหน้าเนาะเป็นดำด้านเหมือนกัน แล้วก็เบ้ารองมือเปิดตัวนี้ค่ะเป็นเบ้ารอง เป็นดาบนะคะตัวนี้ แล้วก็ พิเศษก็คือตัวนี้ปกติค่ะ มันจะหนักมากยกไม่ไหวผู้หญิงยกไม่ไหวแน่นอน ตัวนี้น้ำติดตั้งหาตัวผ่อนแรงนะคะเป็นตัวนี้เลย ผ่อนแรง เพิ่มความสะดวกสบายนะคะเวลาเราปิดเปิด สำหรับผู้หญิง โอเคต่อไปกันชนท้าย ออฟโรดนะคะตัวนี้พร้อมห่วงโอเมก้าตัวลากด้วยค่ะตัวนี้ โอเมก้า2ตัวสีแดงนะคะ2ห่วงแล้วก็ ชุดลากจูงตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะคะลูกค้า โอเคเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ครอบฝาถังน้ำมัน ค่ะ เป็นดำด้านเหมือนกันจะได้เข้ากับตัวรถ ค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็มีซับแท้งเหมือนกันนะคะเนี่ย เหมือนกันเลย ลูกค้าปรับได้ สามารถตั้งปรับได้ทำความชอบของลูกค้า แล้วแต่ feel การขับรถนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านในหน่อยไหมด้านในนิดนึง ด้านในก็ จะเป็นเบาะหนัง ที่มาจากโรงงานเลยค่ะตัวนี้หนังแท้จากโรงงาน แล้วก็ตัวนี้น้ำติดตั้งจอเพิ่ม เดี๋ยวไปเปิดจอให้ดูเนาะชัดๆกัน จะสูงหน่อยนะคะสูงมาก โอเค โอเค อันนี้จอก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวนะคะรอจอแป๊บหนึ่ง จอจะเป็น Android ตัว Android นะคะ9นิ้วขนาด9นิ้วพร้อมกล้องหน้านะคะที่มากับจอเลย แล้วพิเศษไปอีกกล้องหลังเป็นเลนส์วาย ตัวกล้องอะค่ะติดกับโลโก้เลยฝังในโลโก้เลย เดี๋ยวให้ดูจอนะคะให้ดูกล้อง เราเปิดให้ดูกล้องนะคะ เป็นสไลด์ใช้เหมือนเราใช้โทรศัพท์เลยค่ะสะดวกสบายดูหนังฟังเพลงได้ นี่ค่ะกล้อง แล้วพิเศษไปอีกเราสามารถดูย่อกล้องลงมาได้ ย่อให้มันเล็กได้ นี่เลยค่ะย่อแล้วก็เลื่อนได้เหมือนเราเล่นโทรศัพท์เลยค่ะเนี่ยย่อลงมาได้สามารถเล่น YouTube ดู GPS ควบคู่ไปได้เลยค่ะ โอเค อันนี้จอเนาะ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ปกติเหมือนเรามีโทรศัพท์อยู่ในตัวเลย เล่น Facebook ได้หมดโอเค ต่อไป จานค่ะ โอเค โอเค โอเคเดี๋ยว เรามาดูด้านนี้นิดนึงก็ได้ค่ะ ด้านนี้ น้ำได้ติดตั้งไฟตัดหมอกนะคะไฟตัดหมอกให้ลูกค้าเพิ่ม ใช้งานง่ายนะคะจะมีเปิดปิดตรงด้านนี้แหละค่ะไฟตัดหมอกอันนี้เปิดอยู่นะคะถ้าปิดก็สวิตช์จะเป็นสีแดง อันนี้ไฟหน้าเนาะ ไฟหรี่ไฟหน้าปกติ ด้านในก็ประมาณนี้ตอนเดียวไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะด้านใน เป็นออฟรถจ๋าค่ะโอเค แล้วก็กุญแจนะคะ ตัวนี้ปกติจะเป็นกุญแจไม่ใช่กุญแจรีโมทที่มาจากโรงงาน อันนี้น้ำติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มเป็นกุญแจรีโมท สามารถล็อกรถจากรีโมทได้ ล็อกปลดล็อกได้ แล้วก็พิเศษก็คือสามารถเรียกรถได้ว่ารถอยู่ตำแหน่งไหน ไฟจะโชว์แบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ขอจบการรีวิวไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้ามีอะไรก็หรือติดต่อสอบถามน้ำได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 080-7118244 หรือติดต่อทางเพจ NT ขายรถฟอร์ด เพจนี้คนขายมีกล้ามนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้อีกทีนึงนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย